เอามาฟังเจ้จินดา
เจ้าเจ้าคุย
นั่นน่ะเพิ่นบอกให้แก้เสื้อห่อเอา
เด้อค่ะเจ้จินดาเพิ่นสิ มีเรื่อง
ผู้แนวเขาก็ฟ้าสา
ตัวเลขแนวทางมา
ธุ เดี๋ยว
เว้าให้ฟังแล้วก็
รูดกระเป๋าไว้ทา
สนุกสนานไปนำเจ้จินดาค่ะ
หูดกระเป๋า เป๋า
ห่อเอาน้ำกันเพิ่นสวด
โอ้เอาเอาเอามือกรอบเอารถดอก
ปุ่นเพิ่นสวดอยู่ปุ่นเฮาก็ห้อยอยู่นี่ก็ได้ดิล่ะเอาเปิดเปิดรับเปิดรับ
กรอบใส่ถุงพี่
เปิดรับทรัพย์ก่อนพี่น้องใจเย็นๆ
เปิดรับทรัพย์เปิดรับทรัพย์
เออพี่น้องเปิดกระเป๋าด้วยครับ รับทรัพย์ว่าซั่นเพิ่นว่า
ซึ่ง เอาเปิดเปิดเปิด
ตีกว้างๆพี่น้องตีกว้างๆอะไรระบบมัด
อืมอืมอืม
มาดบานนี้
โอดซีบไป
เอาหูดจิ้มไว้
จนจนเพิ่นแล้ว
โอ้เพิ่น
เนาะค่ะเนาะ
พิธีเพิ่นเดี๋ยวเฮาสิได้แนวทางแล้วครับ
ขอขายลอตเตอรี่แป๊บหนึ่ง
พี่น้องเพราะว่าอาจารย์เพิ่นคือสิแล้วแล้ว เดี๋ยวสิได้แนวทางแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อย่าไปใส่เด้อครับอยู่กับเจ้จินดาคนสวยนี่แหละครับ
วันนี้เจ้าบ่มีกระเป๋าเจ้าได้ห่อเอาห่อเอาเด้อ
คุณน่ะ ปูเพิ่นเว้าดี ดีพี่น้อง เอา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 
น้ำมันคนนี้
มายืมกระไฟแน่สิไป
อันนี้น้ำแม่บ่
แล้วเว้าดีเนาะอาจารย์เนาะ
จุด เว้าดีคักเว้าดีแน่ เว้า จนผู้ขานี่
ต้องมา
มาแล้วมาอีก
<laughs>
เพราะว่าหยังเพิ่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นตัว
เพิ่นตัวเจ้จินดามาพี่น้อง
เพิ่นซักแล้วเด้อหันยังแต่กันนี้
ฮะ กระเป๋าบ่ทันละซักพี่น้องเงินหลาย
สิซักรับจ้างเรียกนี่ละ
บ่ บ่มีเวลาออกไปซัก
พี่น้องเอ้ย
อยู่กับเจ้จินดานี่พี่น้อง
อืม
มิแต่ไปก็ไปเดี๋ยวขอขายลอตเตอรี่ก่อนพี่น้อง
อืม ขายไหมขายก็ได้เจ๊เออ
ตัวไหนค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งอยู่
<laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินเขาวก็บองปลาแดกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่ะพี่น้องพี่น้อง
พี่แมนบ่เตยบ่เป็น
เห็นคนสวยไปก็นะ
คุณ คุณขมล
กำลังมา
กินรวดนี่ซื้อมานี่
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ขายลอตเตอรี่
คุณนรินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะขอขายลอตเตอรี่นั่นเนาะค่ะเนาะ
ครับครับอ้าวเจ้จินดาครับ
ขายลอตเตอรี่นำ
ขายลอตเตอรี่คุณจิรวรรณครับ สาธุสาธุค่ะ
ปูงวดบางแล้วปูเพิ่นตัวผู้ขา
<laughs>
ตัวคักตัวแน่ ปูอายุเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดมันบ่ออกดอกเพิ่นว่า ผู้ขากระเชียเพิ่น งวดนี้ผู้ขาสิหัวลานลื่นคู่
ตัวใดว่าบ่ออกสิซื้อตัวนั้น
เฮ้ย
สิซื้อตัวไหนเนาะบาทนี้เนาะ
เจ๊ตู่พารวยเจ้จินดาสวัสดีค่ะ
สิขอ สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดี
เบิ่งเอาเด้อครับ
โอ้ยเมาแล้วก้อน
เมาแล้วบ่ครับผม
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ้าโต
ว่าว่างานอาจารย์ว่า อายุอาจารย์ห้าสิบเจ็ดแต่ว่ามันบ่ออกดอกว่าซั่น
ข่อยซ้ำดาราไหมพี่น้องกล้องเป็นซาดลาดอยู่
คัก
เพิ่นก็บอกไปจังซั่นดังว่า
คักอีหลีเจ้จินดานี่
ฮะ
บ่เคยนั่นแต่เที่ยเพิ่
อันนี้กล้องผู้ใดนี่
กองโกพารวยแหม่เพิ่
นอยู่ เที่ยเพิ่
กล้อง
นบอกว่า
นเอ้า
ผู้บ่าวกล้องผู้
เจ้าอยู่น่ะ
มัน
บ่าว
เจ้าเป็นนางเอกช่องเพิ่น
บ่ออก
ไปอันน่ะไปวัดบ้านน้องนะ
แหม่
กล้องผู้บ่าวว่าซั่น
ค่ำเนาะอันหลวงปู่
กล้องลูกไส้เจ้ตู
จ้า
อันอันขอ
ครับ
อ่าสวัสดีนะคะสวัส
ขอของดีในเด้อเพิ่นว่าจั่งใดี
สวัสด เอฟ ซี เป็นทางการเนาะค่ะมาวันนี้เนาะ
อัน เพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่บอกเฮาตรงๆเด้
สวัสดีมนตการพารวยนะคะพศพาโศกแม่นวลพารวยนะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คะแม่น้อยพารวยนะคะ แม่นางพารวยโก้พารวยแล้วก็ตู่พารวยนะคะ
เอ้เฮ้เฮ้
คนว่า เมื่อนี้เจ้จินดามาวัดป่าหนองมัดนะคะเนาะสิมาขออนุญาตปูญานะคะเนาะขออนุญาตเจ้าปูเจ้าญาสาธุเด้อเจ้าปูเจ้าญาเมื่อนี้ลูกจินดาเพชรมณีแก้วมาขออนุญาตถือเลขทั้งหลุมและทั้งเทิง <laughs> เนาะค่ะเนาะ
เว้าเว้าม่วนคักแล้วนี่แม่ปวดเหี่ยว
แม่นค่ะ เมื่อนี้ผู้ใดสิขออนุญาตถือเลขกับผู้ขากับอนุโมทนาบุญนำกันเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากมุ่งศาลาเพิ่นอยาก มุ่งหลังคาศาลาวัดเนาะค่ะเนาะผู้ขาสิมาขออนุญาตเพิ่นถือเลขสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเนาะค่ะเนาะสิได้มาอนุโมทนาบุญเฮ็ด ซื้อแนวมามุ่งให้เพิ่นผลมันตกแล้วปู่ย่าเอ้ยให้ผู้ขาถือในเด้องวดนี้ สิเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องก็เลยมา งวดบางแล้วนี่เสื้อปูคักค่ะพี่น้อง ปูบอกว่าอายุปูห้าสิบเจ็ดมันบ่ออกดอกละวาผู้ขาก็เชียผู้ขาก็บ่ซื้อบ่ต้องซื้อดอกเด้อละวา
ผู้ขาเป็นคนเว้าง่าย
ผู้ขาก็บ่ซื้อผู้ขาเป็นคนเว้าง่ายซื้อตรงเป๊ะเลยค่ะบ่ซื้อค่ะเพราะว่าหยังเพิ่นบอกว่าบ่ซื้อเด้อมันบ่ออกเพิ่นว่าห้าสิบเจ็ดน่ะเพิ่นว่า
สอนง่าย คนบอกว่านอนสอนง่าย
อืม มานี่งวดนี้แล้วผู้ขาสิหัวลานลืนคู่สิบ่เสียเพิ่นดอก <laughs> อาสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พี่น้องทุกคนนะคะน้อง
ครับ
ค่
งวดนี้เฮาต้องขอ
ครับ
ะ
อนุญาตปูญาถือเลขไปพร้อมกันค่ะพี่น้องนะ
สวัสดีครับเจ๊ครับ ครับ
มีคนเบาน้ำข่อยไป
สวัสดีค่ะคุณนรินทร์คุณจิรวรรณ
มีหลายอยู่จ้ะ
ฮะ
มี
มี
คุณ
หลาย
คนเบาน้ำข่อยไป
วิรุธครับสวัสดีครับ
มีเยอะค่ะ
อาขอความห้าหน่อยจักหน่อยนะคะพี่น้องเนาะ
มีเยอะค่ะ
ขอความห้าหน่อยจักหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ อาตมามาแล้วจ้า <laughs> มา มาแล้วจ้าอาตมามาแล้วจ้าอาตมาเป็นปวดหัวเป็นไข้นะคะ เอาที่คาดผมมาใส่เพิ่นว่า
แต่ที่คาดผมเจ้ามีอยู่บ่
<laughs> สำบาย ใส่ละที่คาดผมข่อยเอามาข่อยแน่ ผู้ใดมีที่คาดผมแน่
เอาแล้วลงมา
โอ้ยเจ๊เจ้าเจ้าชอบปล่อยผมอีกแล้ววะเจ๊บัน
นี่เด้
<laughs>
จ้า จ้าหยังจะเจ้าปวดหัวบ่
แก้ปวดหัวค่ะ
เลขบ่ถือก
เลขบ่ถือค่ะ
ท่านได้ลงอันนั้นแม่
โยมจ้าอาตมามาแล้วจ้าก่อนนะ
อืม
อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สำบายใจกว่ากินพารา
แต่ว่าท่านได้ลงซื้ออยู่ไหมไอ้
สงสัยจะตึกสามโต
แต่ว่าท่านได้ลงซื้ออันนั้น
เนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะใกล้มือเฮาสิติวเข้มใกล้มือเฮาสิเข้าห้องสอบแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี้เจ้จินดาปวดหัวหนักค่ะเอาเลยจีเอา ตัวนี้แหละเป็นที่คาดผมเนาะค่ะเนาะ มวนบ่ค่ะพี่น้อง บ่ถือเลขกับใครเขียนจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดบางแล้วเนี่ยก็ซื้อบ่ได้เจ้ามือเพิ่นอันก่อนผู้ขาค่ะเพราะว่า
อันนี้ยังก่อผู้บ่าววันผัวสำรองคือยังก่อ
ฮะ
ตัวสำรอง
ผัวสำรองคือยังก่อผู้บ่าวงวดก่อนนี่แม่ที่มางวดก่อนนะ
ผู้บ่าวเพิ่นน่ะ
โอ้ยผัวมือสอง
โอ้ผัวมือสอง
เป็นจังไหนค่ะผัวมือสองผู้ขาอยู่ไป
ไปเมียน้ำเพิ่นนี่ละ
มาได้ผัวมือสองอยู่นี่ดีเนาะ
นี่ แมนมาได้ผัวมือสองย้อนผัวมือสองเราค่อยบ่ซื้อเลขบ่ได้
อยู่นี่ละ
แต่อัน เฮากลับมาฟัง
อืม
พระอาจารย์เพิ่นเว้าชาวชาวบ้านนี่เนาะค่ะฝันเกี่ยวกับพระอาจารย์แม่นบ่
แมนค่ะ
ก็
ชาวบ้านฝันเกี่ยวกับพระอาจารย์ฝันว่าพระอาจารย์เนี่ยตาย อันพระอาจารย์อายุปู่เท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ดมันบ่ออกดอกบ่ต้องซื้อเด้อ ผู้ค่ะ
เจ้จินดาเสียอย่างแห้ง
เสื้อยางแห้งแล้วผู้ขากับบ่ซื้อค่ะอย่ามันบ่ออกคือเพิ่นว่า เมื่อนี้สิมาหัวลานลืนคู่แล้วค่ะพี่น้อง
อัน ตอนเนียน เจ้จินดามาได้ได้คุยกับพระอาจารย์ไปค่ะพระอาจารย์เพิ่นเว้าฟังไป
มาฮอดกับเว้าเพิ่นเลยค่ะ ปู่ขน้อยมาแล้วว่าซั่น นมัสการปู่ว่าซั่นขน้อยมาแล้วนะงวดบางแล้วเนี่ยปู่บอกว่าหาเจ็บมันบ่ออกเราลูกก็เสียเสียว่าซั่นเสียกับเสียแน่ว่าซั่น อย่าซื้อนะผู้ขากับบ่ซื้อปู่ มันออกอีหลีผู้ขาเจ็บใจเลยมาใหม่มื้อนี้ก็ไปน้องเนาะเออ มาที่นี่เนาะพี่ เพิ่นเลยหัวค่ะพี่น้อง เพิ่นเลยหัวขวัญว่า เจมันเจมันเสียพระเนาะเพิ่นว่า แล้วจังไหนสนะก็เลยว่างวดนี้เราสิบ่ยอมค่ะสิหัวลานลืนคู่เนาะพี่น้องเนาะเออ นั่นล่ะค่ะ เมื่อวานนี่ก็เจ็บค่ะเจ็บเนี่ยค่ะพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องเลขเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดสิฟังเรื่องเลขกับผู้ขาเนี่ยค่ะ เมื่อวานนี่ผู้ขาเนี่ยไป อันนี้เว้าสู้ฟังนะคะเด้อมักก็จังซื้อค่ะบ่มักก็บ่ต้องซื้อนะคะเนาะเพราะผู้ขาเว้าหลายจักหน่อยผู้ใดรำคาญกะก็รำคาญไปโลดเนาะค่ะเนาะเนาะเพราะว่าหยังผู้ขาบ่สนแล้วเพราะว่าผู้ขางวดนี้ผู้ขาสิขออนุญาตถือเลขแล้ว
ครับครับ
งานนี้สิขออนุญาตถือมันบ่ค่ะ
แม่จะขออนุญาตถือแล้วค่ะคันว่าถือในงวดนี้สิขายเบิดสิมาอยู่วัดแล้วค่ะพี่น้อง
ถามปูเนี่ยล่ะเพิ่นรับบ่
แต่ว่าท่านใด
ขายให้ขายหน้าพร้อมวะ
ขายเฮือนขายสั้นขายเบิดทุกอย่างสิมาอยู่วัดแล้วคันว่าถืองวดนี้นะคะ
เพราะว่า งวดแรกขายผัวงวดที่สองขายเจ้าของ
ขายเจ้าของห้าสิบบาทเขายังว่าเอาอยู่
ไปได้ยินข่าวว่าขายจากของห้าสิบบาทว่าเจ้
ขายเธอละสองร้อยเขาบ่เอาแม่พี่น้องลดลงมาห้าสิบบาทก็เจ้าก็บ่เอาเฮ็ดจังไดบาทก็สิขายเบิดทุกอย่างก็สิมาอยู่วัดได้ซื้อเลขในวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เพราะฉะนั้นงวดนี้สิขออนุญาตถือเลข
แม่น ไม่ฉะนั้นขออนุญาตเจ้าปู่เจ้าย่าเนาะเจ้าย่างกระสร้างผู้ขาขออนุญาตถือเลขทั้งเทิงและทั้งลุ่มเนาะค่ะเนาะแม่นสิได้มาเฮ็ดมาสร้างคันบ่ถึงในวันนี้ก็คือได้มาอยู่วัดล่ะพี่น้อง
ต้องถามอาจารย์เพิ่นก่อนนี้ว่าเจ้เพิ่นสิเพิ่นสิให้มาอยู่บ่นะ
ใบไม้เพิ่นหลาย
เอฟซี มันถามว่าตัวไหนคะมันมา ตัวไหนคะตัวไหน
ฮะ ให้ค่อยขี่คุยกันจะเผาจะไปเลข
อย่าถามหาแต่เลข
ไปอยู่น้ำกัน
กัน
แล้วว่าซั่น
ก่อน
ได้เลขแล้วหนี้อาลาดเนาะ
แม่นคันได้เลขน้ำคนละนี้ข่อยอัดลาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวมูเจ้าสิปา
อยู่กับคนผีบ้าในจักหน่อย นี่แหละค่ะบ้าของแท้เนาะค่ะนะบ้าเลข อันนี้นางเอกบ้าเลขเด้อค่ะเด้อ
บ่ได้บ่บ้าบ่ได้มาหนีเด้อ
แม่นผู้ใดบ่บ้าเลขเดี๋ยวบ่ได้มาเป็นไงด่าได้นี่ได้ พี่น้องเอ้ยฟัง สิเว้าสู่ฟัง นุกกันนุกกันยังนุกผีบ้าพี่น้องนุกผีบ้ากักคัก มื้อเช้ามื้อเช้าเมื่อวานนี่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกอยู่โรงเรียน นกก็เจิดไปเจิดมาเจิดไปเจิดมาพี่น้องเอ้ย
มาจังไหน เออเออ
มันก็คาบในปากเฮ็ดแพงแวงแพงแวงอยู่
ได้อยู่ทั้งทั้งเลขเก่าทั้งเลขอันอันพระอาจารย์ด้วน
ก็เลยบอกกับลูกว่า โยโย่เบิ่งมึงดูนกตัวนี้มันเป็นอีหยังวะสันมันก็เจิดใส่มอเตอร์ไซค์เฮาแท้บ่เด้อจอดมอเตอร์ไซค์เบิ่งนกค่ะพี่น้องมันก็เจิดสั้นลงมาก็คาบขาวแพแว่แพแว่แม่มันคาบอีหยังลูกว่าคาบเงินว่าสัน
มา
คาบเงินเจิดขึ้นไปเทิงขูเหนื่อยลงมาพี่น้อง
เก็บ คือบ่เอิ้นว่าแม่รัด
เอ้ยคอยขี่คุยก่อนจะเอา
เดี๋ยว
มาบอกกับเราเรา
โม่แล้วแม่หาแล้วมาลาบัดนี้นี่เบลติ้งติ้งมาอยู่นี่
นี่พี่น้อง
เนี่ย
สิว่าผู้ขาขี่คุย
โอ
นี่ละค่ะนกคาบมาครับพี่น้อง
้
ว้ายนกก็ยังคือว่าคาบมาครับ
นี่ละค่ะ
สองศูนย์หนึ่งเก้านี่แหม่
คือวางสั้น
อืม
คาบ เตะลงมาใส่หน้าผู้ขาผู้ขาเก็บปรับเงินเทวดาเทวดาคาบมาให้
สองศูนย์หนึ่งเก้าพ่อสอเกิดจากความพอดี
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเก็บคักเก็บแหน่เล่าออกสองศูนย์ครับพี่น้องผู้ขาพอดี
เล่าออกโอ้ย
สองศูนย์ นี่ล่ะค่ะ
สองศูนย์
แม่น
ออกไปจริงจังเลยที
ออกจริงจัง ทรงให้มุนตการทรงให้เฮฮาเล่าออกสองศูนย์แล้วค่ะเหลือสิบเก้ากับสิบหกค่ะพี่น้อง
อ้าว
นี่ล่ะค่ะ
อย่าลืมเด้อบาทนี่พี่น้องเอฟซี
พี่น้อง เพิ่นคือหูจักข้ามเพราะตัวเลขสองพันสิบเก้ามาใหายผู้ขา
เพิ่นก็รู้ว่าเจ้จินดามากเนาะเพิ่นก็เอามาให้ล่ะ
บ้านนี้ผู้ขาก็เกิดสองพันห้าร้อยหนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ข้ามมาให้ตรงเลยค่ะ ออกแล้วสองศูนย์ผู้ขาซื้อตัวไหนหุ่นบ่ผู้ขาซื้อสิบเก้า
สองศูนย์บ่ซื้อ
บ้าเขามันออกมาซื้อ
เออ คือกามโพดเนาะเจ้เนาะ
ฮะ
คือกามโพดเนาะ
วิทย์หน้าวิทย์หลังเนาะ
คือกามโพดสนอกซื้อกามโพดสนอก
โอ้ย นี่นะมันบ่หลายโตเป็นหยังคือบ่ซื้อสองศูนย์นี่นะขอยบอกว่า
เจ้าไปเอากล้องเจ้ามาตั้งข้างหน้าเนี่ย
หรือซื้อแต่สิบเก้าตัวเดียวโคโลเมไอ้สองศูนย์จักแม่งมันไปเฮ็ดอีหยังมันคือบ่ซื้ออีจินดา มันคาบขูเหนื่อยลงมาใส่
บวมบวม
พี่น้อง
กินมะพร้าวเนี่ยอ่ะ
มันบ่แม่นเป็นเรื่องบังเอิญ
น้ำหมูปิ้ง
มันปาฏิหาริย์โดยพี่น้อง
มากินใช่ปะ
นี่ล่ะค่ะ ผู้ขากับ เก็บไว้เลย เก็บไว้คักแน่แล้วค่ะพอเลขแล้วออกสองศูนย์จะมากูเจ็บคักเจ็บแน่ มันจะตายบ่มือนี่มันก็มาซื้อสองศูนย์ นี่ละค่ะ มันเป็นนะสิละพี่น้อง นี่ละค่ะ
วันนี้ถ้ากลับหัวลงมามันสิเป็นแนวไม้เด่นบ่แจ้
ว้ายพี่น้อง ซอยพิจารณาเด้อนุกตัวนั้นโตบักไงเด้อนุกเทวดาคักๆเลยค่ะ
เอาคือขาบมาได้เจ้
ฮะ นกคาบมา
นกคาบมาแล้วแม่นวลนี่
นกคาบมาว่างแต่หน้าเพิ่น
เอา
สิไปส่งลูกโรงเรียนเมื่อวานนี้
โอ
ย่ำเช้า
้
นุกเจิดไปเจิดมาวนน้ำรถข่อยขี่อยู่นะ
อืม
มอเตอร์ไซค์ข่อยขี่อยู่นะก็เลยบอกอีโยว่าโยโยเบิ่งเลยดูนกตัวนั้นมันเป็นอีหยังมันคือวนน้ำรถเฮาแต่
อืม
จอดเบิ่งก็น่ามันคือคาบอีหยังขาวเป็นแว่นเป็นแว่นอยู่ในปากมันอยู่เถอะ
อืม
อืมคาบน้ำไม้
มันคาบเงินมันคาบเงินมันสิโยนลงมาให้แม่ว่าซั่นนะเว้าจังซี่แม่แม่นวล
เอาว่าแบบนั้น
เว้าแบบนั้นมันแล้วเจิดลงมาใส่หน้ารถเลยแม่เอา
เนี่ย
แม่น เจิดกันไปทั้งคูยังไงมาใส่หน้ารถก็เก็บปับรถ
อืม
นี่ล่ะค่ะเล่าออกสองศูนย์ มาอีจินดามันปึกแง้มซื้อแต่สิบเก้า
บัด
มันออกห้าศูนย์สองเนาะ
แม่น นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เจ้าของเป็นเมียเราหนึ่งเก้าเจ้
ไปเนียนอัดทั้งหนา นี่ล่ะค่ะ มันบ่แม่นเรื่อง มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เลยค่ะ
อืมเนาะ
พี่น้อง
เพิ่นให้คักๆบ่เอา
ฮะ
มันสิมีอยู่นี่ละ
มันสิมีอยู่นี่ล่ะจังว่าเก็บใส่กระเป๋าสิไว้บูชาไว้ซื่อๆมันเป็นอีหยังคือคาบอันสองพันสิบเก้ามาหาผู้ขาเตะเออมันได้สิคิ
ใส่กระเป๋าไว้อย่างดีเลยบาดนี้
ใส่กระเป๋าไว้อย่างดีบัดนี้เขาพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวสิอามาโซ่กัน อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวกันเด้อค่ะเด้อ บ้านนี้ก็เก็บเงิน
เงิน
เก็บได้เงินพี่น้อง พี่น้องอันนี้เงินเก็บ
เงินลิมา
จักมันผู้ขาสิได้จักบาทกับลูกเก็บเพิ่นมา เบิ้งตัวเลขช่วยผู้ขาเนี่ยพี่น้อง
ลิมาริบู
อันนี้เงินเก็บตัวเลขเพิ่นน่ะหนึ่งเก้า แปดหกเพิ่นน่ะ
อืม
เงินลิยันบ่ลูกจาน
ฮะ พี่น้องเบิ้งช่วยแน่นี่
ลิมาริบู
ได้จักบาทบ่ฮู้
อืม
แต่ว่าได้เก็บในหนทาง
แต่ว่ามันเป็นเงินรูปีนะนี่
นี่ละค่ะ
เงินต่างประเทศ
อืม
อืม
เงินบุญไนบ่หรือของไผหั่น
ห้าพันรูปี
แม่นของผู้ใดให้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ขาเก็บได้ในหนทาง
อืม อืม
นี่ละค่ะ
เงินขวัญถุงพระเจ้า
เงินขวัญถุงแล้วก็มันก็มาเป็น
ของของประเทศใดล่ะเจ้หั่นของบุญไนบ่หรือ
จัก จักประเทศใดเบิ้งในพี่น้อง
ของบุญไนบ่หรือของ
ให้ลุงจานอ่านก็ได้ตัว ว่าประเทศใด
อันนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือคือเก็บเบิ้งเลยค่ะตัวเลข
ฟังเสียงเพลงลงนะแล้วแล้วแล้ว
อืม
เก็บเงิน
ไล่สดนี่ไง
นี่แหละค่ะ นี่นะคะ เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
หนึ่งเก้าแปดหกเนาะตัวนั้นก็ได้
หนึ่งเก้าแปดหกนะคะเนาะอันนี้นกคาบมาอันนี้เก็บในหนทาง
สองศูนย์หนึ่งเก้า ว่าคือมาบังเอิญแท้เจ้
แม่นค่ะพี่น้องไฮโซเนี่ยค่ะ
หนึ่งเก้า
อืม
ผู้ขาสิถือกน้ำเพิ่นมาเป็นหยังคือสิได้เก็บแต่แนวจังจี
แปด
เอามันกับแม่นเลขง่ายไม่ได้แจ้หนึ่งเก้าแปดหกกันโอ้ย
เออ แม่นค่ะ
มันแม่นเหรอตัวพี่น้องกับซี่เอา
นี่แหละค่ะ
ให้เบิ่งน้ำแน่
เอา
คักเหรอเด้อ
หันมาตั้งนี่น้ำแน่เจ๊
นี่แหละค่ะ อันนี้นกเพิ่นคาบมาปาฏิหาริย์อันนี้เงินเก็บได้ในถนน ถ้าเป็นของผู้ใดบ่ให้คืน
ว่าไปได้แล้ว
เพราะว่าข่อยได้แล้วข่อยเก็บมา
เป็นของข่อยแล้ว
เป็นของข่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาเป็นยังไงคะพี่น้อง
เห็นเบิ่งโยนี่เห็นบ้านนี่หนึ่งเก้าแปดเก้าหกแปด
แมน มันกับมาเตะ
หนึ่งเก้าแปดหกครับ
มันกับมาเต็งตรงกับเลขเจ้จินดาปล่อยไป
ลิมาริบู รูเปียครับ
เงินลงปี
เบิ่งนาทีมันเป็น
อ๋องานนี่เก็บได้
เก็บได้
ส่วนอันนี่นี่เป็นนกคาบมา
อันนี้นกคาบมา แม่น
เดี๋ยวขอ
นกขาบมาให้โชคเล่า
นี่ค่ะนกคาบมาค่ะ
เจ้จินดาแล้วก็ส่งให้ปิ้งเลยเนาะ
ออกแล้วทันที
อืม
<laughs> อันนี้เก็บเงิน
อืม
นี่
เจ็บคือเจ็บได้ค่าคนเนาะเจเนาะ
เก็บก็เก็บได้ค่ะ
เจ็บได้โดนไปเจเจ็บได้โดนไปครับ
เก้าแปดหก บอ ในไม่ไหวนี่แหละวัง
โอ้ในไวๆเนี่ย
นี่แหละค่ะ
หลังจากเลขออกมาแล้วนี่บอกครับ
หลังเจเลขเลขออกมาแล้ว อย่ามันออก
เจ้าขึ้นมาบังเอิญไปเก็บเงินได้งาม
แน่ละค่ะ
ก็เก็บได้
ครับเถอะ
แม่นกคาบมา
ตัวนี้ก็นกคาบมา
เงินก็เก็บมา
นกขับมากกับสองศูนย์หนึ่งเก้า
อันนี้เก้าแปดหกเจ้นี่
แปดหกนะคืองาม
หนึ่งเก้าแปดหก
หนึ่งเก้าแปด
แม่นอยู่หันมัดตัวนี้เจ้
แม่นแม่น
แม่น อันอันผู้ขาปล่อยเลข เก้าหกแปดเก็บ